ช็อตในตำนาน ใหม่ดาวิกา ร่วมเฟรมกับ ซูฉี นางแบบคนดังงานแฟชั่นโชว์ Bulgari ใหม่ดาวิกาเหินฟ้าเช็คอินอิตาลีร่วมงานแฟชั่น Bulgari ชุดเดรส see-through อวดหุ่นแป๊ะสวยตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้านางเอกสาวซุปตาร์ใหม่ดาวิกาบินลัดฟ้า landing กรุงโรมประเทศอิตาลีเพื่อร่วมงานแฟชั่นโชว์ Bulgari Bulgari ที่สุดแห่งเครื่องประดับอัญมณีชั้นสูงในฐานะ Friend of the House ของ Bulgari เพียงหนึ่งเดียวของเมืองไทย ต้องบอกว่าลุคร่วมงานแฟชั่นโชว์ของใหม่ดาวิกานั้นเธอมากับชุดเดรส see-through สุดหรูอวดหุ่นเอวบางสุดแป๊ะเพิ่มความอลังการด้วยผ้าคลุมสีม่วงบอกเลยว่าออร่าของนางเอกซุปตาร์นั้นสาดมาเต็มงานจริงๆสวยตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเลยทีเดียว และหนึ่งในโมเมนต์พิเศษและน่ารักมากๆใหม่ดาวิกากระทบไหล่นางแบบอินเตอร์ระดับตำนานซูชิซึ่งในอินสตาแกรมของพี่เกล้าผู้จัดการส่วนตัวของใหม่ดาวิกาได้ลงและบอกเล่าโมเมนต์พิเศษนี้ไว้ว่า เมื่อหนึ่งในทีมงานคุณซูชิพูดภาษาจีนทักน้องใหม่ของเราว่า ใหม่ แล้วเขาก็เรียกชื่อจริงลูกเราจึงตอบกลับไปว่า ขอบคุณนะคะ ภูมิใจในตัวหนูที่สุดเลยลูกรัก บอกเลยว่าใหม่ดาวิกาเธอคือเบอร์ต้นของวงการบันเทิงจริงๆ